เมื่อวงของคุณมีลูกค้าเหมาให้ไปนอนด้วย
สวัสดีเป็นทางการสักรอบกับพวกเราวง AHEM ด้วยครับผมสวัสดีครับ
จ้า
เป็นยังไงวันนี้
สบายดีฮะ
สบายดีกันหรือเปล่า
ดีอยู่แล้ว
สบายดีใช่ไหม
ครับผม
เมาหรือยังฮะอันนี้ ไม่เมาเลยเหรอแสดงว่าคอแข็ง
แข็งเลย
หรือว่าคอลึก
เฮ้ย
ระหว่างคอแข็งกับคอลึกนี่อันไหนพอเป็นไปได้จริงเหรออะไรนะคนข้างๆคอลึก
เออ
ไม่เชื่อ
เฮ้ยต้องพิสูจน์หรือเปล่า
มาเดี๋ยวถอกกระดอ
เฮ้
ให้เลยเดี๋ยวให้มือคีย์บอร์ดเลย
ย โอ้ มึงมาถึงมึงก็จังไรเลยเหรอ
จังไรเลย
โอ้โห
วันนี้ชอบใครบอกได้เลยนะครับนักดนตรีหัวใจยังว่างอยู่
โอ้โห
บอกเลยว่า วันนี้พร้อมที่จะไปนอนกับลูกค้าทุกคนนะครับ
โอ้โห มึงอดอยากมาจากไหนเนี่ยฮะ
ไม่ว่าจะเป็นราคา 500 800 หรือ 1,000 วันนี้เรามีครบทุกรูปแบบครับสนใจไหมครับพี่สนใจเอานักดนตรีไปนอนก่อนเล่นๆไหมนี่อ่ะ
500 800ก็มี 1,000 โอ้โห
ผมถามคุณพี่คนนี้เสื้อดำ
บ้า
5 คนใครหล่อสุด
เอาแล้ว
เหมาเลยเหรอ
เหมาเฮ้ยโต๊ะโซฟาบอกมี20 บาทไปได้ไหม
ไม่ได้นี่พี่คนนั้นเขาจะเหมาแล้ว
เออ เออเหมาแล้วเหรอ
แสดงว่า51ไหวใช่ไหมฮะ
เออโอ้โห
โอ้ คุณพี่ผมมีให้เลือกระหว่าง
รุนแรง ยังไง
ผัดกันหรือว่าจะพร้อมกันทีเดียว
โอ
พร้อมกันทีเดี้ยวเชียว นี่
คิดดีไม่ได้เลย
ถ้าเกิดว่าพี่ก็ถอดมาผมร้องโอ้โห
ว่ายังไง
โอ้โห โอ้โห
คือ
ผมพูดทีเดียวแต่ว่าที่เหลือมันกังวานไง
อ๋อ พี่อะไรวะเนี่ย
พูดเล่นนะครับพี่ของผมเล็กนิดเดียวมันทำให้พี่กังวานไม่ได้หรอก ก็ประมาณเนี้ย
ใครเขาจะเชื่อมึง ต้องโชว์
พอแล้วไอ้เหี้ย
จะพอแล้วเหรอ?